คนชอบละเลยเรื่องนี้คุณเตยว่าจริงๆแล้วเนี่ยผิวที่สวยอะค่ะต้องมีพื้นฐานเรื่องของผิวแข็งแรงก่อน เมคอัพมันแนบสนิทเป็นชั้นเดียวกับผิวนะแต่ setting spray อะคนมองข้ามคุณเตยจริงๆสำคัญมากเลยนะใต้ตาเนาะมุมจมูกมุมปากแล้วก็กรอบหน้าหน่อยค่ะเพราะว่าเป็นจุดที่ถ้า glow แล้วเราจะดูเหนื่อยจะบอกว่ามีอยู่เรื่องนึงที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปค่ะว่ามันไม่เกี่ยวกับผิวด้วยนะคะ
หนึ่งในเทรนด์ความงามที่อยู่กับบ้านเรามาหลายปีก็ยังฮอตไม่หายนะคะ นั่นก็คือเทรนด์ผิว glow ฉ่ำจะเห็นได้ว่าดาราทั้งหลายนะคะ ก็คือทำเทรนด์นี้กันเยอะแยะไปหมด เราจะพามาไขปริศนาผิว glow กันค่ะกับ Beauty Expert ที่แบบเป็นตัวแทนของด้านนี้จริงๆนะคะ นั่นก็คือคุณเซฟ Glow with Zepp นะคะ ใครอยากผิวฉ่ำตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเซฟค่ะ Glow with Zepp นะคะ
คือนิยามของผิว glow ในแบบที่คุณเซฟมองคือมันต้องเป็นยังไงคะ
นึกถึงผิว glow นะคะว่าเป็นผิวเงาอย่างเดียวเนาะแต่จริงๆแล้วอะค่ะผิว glow หรือว่าผิว radiant skin เนี่ยค่ะมันมาจากการเลียนแบบผิวเด็กก่อนมันคือการสะท้อนว่าคนนี้มีคุณภาพผิวที่ดีอะค่ะไม่ว่าเขาจะเป็นเรื่องของผิวกระจ่างใสผิวเขายืดหยุ่นสวยแล้วก็ผิวเขาชุ่มชื้นนะคะแล้วก็มีความอิ่มน้ำ
พูดถึงในฝั่งของเมคอัพกับในฝั่งของสกินแคร์
ค่ะ ค่ะ
คุณเซฟให้น้ำหนักในฝั่งไหนมากกว่ากัน
ยังไงก็ skincare นะเซฟว่า skincare ก็ 90% เลยนะคะ
ใช่ไหม
ใช่เราจะคาดหวังว่าเราจะพยายามทำให้ผิว glow ด้วยการใช้เมคอัพอย่างเดียวบางทีมันก็ดูไม่ธรรมชาติแต่ถ้ามัน glow มาจากข้างในยังไงก็สวยกว่า
ถ้าอย่างนั้น skincare routine ที่จะสามารถแบบบิวผิว
ค่ะ
glow เอาแบบฉบับของคุณเซฟเลย
คนชอบละเลยเรื่องนี้คุณเตยว่าจริงๆแล้วเนี่ยผิวที่สวยอะค่ะต้องมีพื้นฐานเรื่องของผิวแข็งแรงก่อนฉะนั้นนะสิ่งสำคัญก็คือพยายามทำให้ผิวแข็งแรงก่อนหลังจากที่ผิวเริ่มแข็งแรงการยืดหยุ่นการผลิตคอลลาเจนดีแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็จะเป็นเรื่องการผลัดเซลล์ผิวผลัดเซลล์ผิวก็ week ละครั้งก็ดีค่ะ
แล้วอย่างที่บอกว่ากลัวหยาเนี่ยกลัวหน้าหยากลัวหน้าหยาเนี่ย
ค่ะ
เวลาไปเจอคุณเซฟกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยก็คือจะ glow แบบไม่มีใครมาถามว่าทำไมถึงหน้าหยาอะไรอย่างเงี้ยคือมัน glow จริงๆอ่ะ เวลาคุณเซฟออกงานอันนี้เอาแบบส่วนตัวเลยต้องทำยังไงบ้างคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
แบบเคล็ดลับเฉพาะตัวเลย
โอเคค่ะก่อนอื่นเลยค่ะคืนก่อนออกงานเราก็จะมีการผลัดเซลล์ผิวก่อนค่ะไม่ว่าจะเป็นพวก pad peeling อะค่ะเพราะว่าพอ peel แล้วเนี่ย dead cell บนผิวมันเยอะมันแต่งหน้าเนียน เมคอัพมันแนบสนิทเป็นชั้นเดียวกับผิวนะคะนอกจากนั้นก็จะอัด skincare พวกที่เป็นมอยเจอไรเซอร์หรือว่า face oil ฉ่ำๆเลยเนาะแล้วก็ถ้านอนก็จะมีพวกมาร์คที่มันเป็น sleeping mask อะค่ะล็อก ทุกอย่างให้อยู่กับผิวเนาะทำให้ความชุ่มชื้นดีขึ้นนะคะส่วนเช้าวันนั้นก็จะมีการมาร์กหน้าก่อนเพื่อให้ผิวเย็นแล้วก็แต่งหน้าต่อจะสวยขึ้น
จัดเต็มเลย เมื่อกี้เราว่าด้วยเรื่อง
ค่ะ
skincare กันไปครบองค์แล้ว คราวนี้เรามาถึงเรื่องของ
ค่ะ
makeup กันบ้างดีกว่า
ได้เลย
makeup ก็สำคัญมากกับการที่เรื่องของผิว glow
ค่ะอือฮึ
พวกรองพื้น เลือกยังไงคะคุณเซฟค่ะ
พวกรอง คือเซฟจะบอกว่าตัวรองพื้นเนี่ยค่ะคุณเจอเวลาที่เราเลือกเนี่ยเราก็อาจจะต้องดูแหล่งที่มาของน้องนิดนึงเช่นถ้ารองพื้นมาจากฝั่งเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็จะเป็นรองพื้นที่สำหรับอากาศที่ค่อนข้างแห้งเนาะเขาก็จะใส่น้ำมันเข้ามาเยอะหน่อย
อ่า
มันก็ทำให้สาวไทยเราบางทีก็จะรู้สึกว่าทายากเพราะว่า
อืมค่ะ
มันจะดูหยาได้ง่ายเนาะแต่ถ้ารองพื้นที่เป็นสูตร Radiance อะค่ะหมายถึงรองพื้นเนี่ยเขามีการใส่ตัวที่เป็นการกระจายแสงทำให้สิ่งที่มัน glow ออกมาเนี่ยมันไม่ใช่น้ำมันแต่มันเป็นแสงหรือว่าเม็ดสีของตัวรองพื้นซึ่งแบบเนี้ยก็จะเข้ากับสาวไทยเราได้มากกว่า
primer หรือ setting spray อย่างเงี้ยคนจะมองว่าเอ๊ะมันต้องใช้หรือไม่ต้องใช้นะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะโอเคค่ะ primer หรือว่า base กันก่อนนะคะถ้าเป็น home use ทั่วๆไปอะค่ะคุณจะแบบคุณแม่รีบๆอย่างเงี้ยโอเคข้ามได้ไม่ซีเรียสเนาะแต่ถ้าอย่างแบบเราแต่งหน้าออกงานอย่างเงี้ยคุณเตยต้องมีคนมาซูมอะเราต้องเก็บรายละเอียดอะอันนี้ก็อาจจะจำเป็นนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการ
อืม
collect สีต่างๆด้วยแต่ setting spray อะคนมองข้ามคุณเตยจริงๆสำคัญมากเลยนะ setting spray เนี่ยก็จะมี2แบบด้วยนะคะแบบที่เป็น glow แล้วก็แบบที่เป็น matte เราสามารถใช้ได้ไปเรื่อยๆแต่งหน้าไปลงรองพื้นเสร็จก็
อ่า
ลงแป้งเสร็จแล้วก็ลง
เราไม่ได้ลงแบบว่าหลังจากจบงานครั้งเดียวเราลงเป็น layer layer ได้
ไม่ ไม่ค่ะ ใช่ setting spray เป็นตัวเชื่อมที่ดีค่ะเพื่อทำให้กดทุกชั้นให้อยู่กับผิวได้มากที่สุดเนาะอาจจะใช้เวลาในการแต่งหน้าหน่อยแต่ว่าเมคอัพจะแนบแล้วก็เมคอัพจะดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ทนมาก
ชิ้นต่อมาสำคัญมากสำหรับการสร้างผิว glow เดี๋ยวเราไปหาน้องเขากัน
ๆค่ะ
ก็คือน้อง highlighter อันเนี้ยหลายๆคนก็จะงงว่าเฮ้ยมันใช้ยังไงถึงจะแบบพอดีพอดี
ได้ค่ะ เวลาที่เราเลือกไฮไลท์อย่างแรกเลยเราต้องเลือกเนื้อกันก่อนนะคะเนื้อของ highlighter ที่ดีอะค่ะควรจะต้องละเอียดเวลาเราลงไปอย่างเงี้ยค่ะคุณเตยก็จะไม่ได้เห็นว่าทำให้ texture ของผิวเราดูชัดขึ้น
อืม
เราลองลูบได้เนาะถ้า
อ่า
texture ของผิวเรายังดู smooth เหมือนเดิมแสดงว่าเป็นไฮไลท์ที่ใช้ได้แต่ถ้าลงแล้วเรารู้สึกว่า
ค่ะ
ริ้วรอยเรามันชัดขึ้นแสดงว่าอันนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะ
เรื่องแป้ง
แป้ง
เรื่องแป้งเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเราอย่างมองพัชชามองหน้าคุณเซฟเนี้ยจะรู้สึกเหมือนคุณเซฟไม่ได้ทาแป้งเลย
อืมอืม
ซึ่งเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันอยู่ไม่ได้สำหรับเราอะ
อาค่ะอย่างของเซฟเวลาที่ทาอย่างเงี้ยค่ะเซฟก็จะลงบริเวณใต้ตาเนาะมุมจมูกมุมปากแล้วก็กรอบหน้าหน่อยค่ะเพราะว่าเป็นจุดที่ถ้า
อืม
glow แล้วเราจะดูเหนื่อย
เออ
โอ้เนาะ
เราลงเป็นจุดๆได้
เราลงเป็นจุดๆได้ใต้ตามุมจมูกมุมปากเพราะว่า 3มุมเนี้ยเมื่อไหร่มันเงาแล้วมันอาจจะดูทำให้เราดูเหนื่อยได้แล้วก็เวลาลงแป้งพวกเนี้ยค่ะเคาะนิดนึงเคาะเยอะๆแล้วขยี้ด้วยค่ะขยี้ลงมือ
อืม
ให้เหลือแป้งเนี่ยแนบกับตัวแปรงหรือพัฟมากที่สุดเนาะแล้วค่อยกดเข้าผิวแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งคุณเตยจริงๆสวยมากก็คือเอาฟองน้ำมาช่วยตบแป้งกลับเข้าไปด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ อืม
ลงแป้งเสร็จแล้วก็เอาฟองน้ำแยกอีกอันนึงเนี่ยมาทุบๆๆๆๆมันก็จะแนบ
ทำทุกอย่างให้มันแนบกับผิวมากที่สุดนะ
ใช่
สุดท้ายท้ายสุดให้คุณเซฟรวบตึงให้นิดนึงว่า
อืม ค่ะ
ข้อห้ามใดบ้างสำหรับคนที่อยากมีผิว glow อย่าไปทำ
อา
นะสาว
จะบอกว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปค่ะว่ามันไม่เกี่ยวกับผิวด้วยนะคะแต่ว่าถ้าจะผิว glow สวยค่ะผมมันต้องไม่ยุ่งคุณเตย
เฮ้ย มันมาเข้าเรื่องผมได้ยังไง
จริงเพราะว่าถ้าสมมติเมื่อไหร่หน้าเงาแล้วผมยุ่งจะดูคนนี้เหนื่อยเลย
อ๋อ
ใช่นั่นคือเทคนิค
เลิศ
ที่จำเป็น <laughs> ที่หลายๆคนมองข้ามค่ะ
วันนี้ได้รับความรู้เพียบเลยสำหรับใครที่แบบว่าอยากผิว
ค่ะ
glow ต้องขอบคุณคุณเซฟมากๆเลยนะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้ค่ะวันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
Clé de Peau Beauté ค่ะเจ้าของสถานที่ที่แบบว่าให้เรามาหยิบจับข้าวของกันวันนี้เขาไม่ได้มาเปล่าๆเขามีของมาแจกด้วยจ้าเป็นเลอเซรั่มนะคะ3รางวัล
อา อ๋อ ค่ะ
อย่าลืมติดตามกติกาในFacebook ของนิตยสารแพรวนะคะส่วนอาทิตย์หน้านะคะ Praew Spotter จะไปที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ